สวัสดีค่ะ Happy Lady ค่ะ ก่อนเสือเห็ดฟางอินทรีย์ค่ะ อ่าเฮาคิดว่ามันสิบ่ออก แต่มันออกเด้อค่ะ ใจเย็นๆพอให้เสื่องแบบธรรมชาติใจเย็นๆเด้อค่ะ ได้กินเรื่อยๆ ถึงว่าสิบ่ออกอากลากเอกเลกนะคะ แต่ว่าได้กินเรื่อยๆ เก็บกินเท่าละสองสามสี่ห้าดอกก็พอป่นพอแกงพอไปซื้อซุปหน่อไม้อยู่เด้อค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานก็เก็บได้ดอกบักเอฟเลยค่ะ บักใหญ่อะค่ะ นี่ก็มีอีกค่ะนี่ ว่าบ่ออกเด้อค่ะ ใจเย็นๆค่ะ พี่ มาอีกแล้วตุปูติปีอยู่ค่ะ นี่ ขึ้นอยู่เด้อค่ะ นี่ ค่ะ โอ้อย่าว่าบ่ออกค่ะ คิดว่าเพิ่นสิบ่ออก อันนี้ อันนี้คือมันแห้งเกินไปค่ะ รดน้ำค่ะ มีโอกาสฟอค่ะ รดน้ำด้วยบัวรดน้ำค่ะ รอบๆกองค่ะ ให้มันมีความชื้นสะท้อนกลับขึ้นมา ในนี่ค่ะ นี่ค่ะเปิงพื้นนี่สีแห้งๆนี่รดน้ำไปเลยค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ อ่าสิบแปดกรกฎาคมสองห้าหกสามค่ะ